สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งไกลทั้งไก่ทั้งไทยทั้งลาวทั่วโลกทุกท่านที่ได้เข้ามาติดตามช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะ วันนี้ วันที่ 12 เมษา เป็นวันปีใหม่ของเมืองไทยเนาะค่ะเนาะสงกรานต์บ้านเฮา สิมาสวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย อันเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานกันเนาะค่ะเนาะ ปลอดภัยผ่านพ้นจากอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันนะคะ ปีใหม่สงกรานต์ประเพณีไทยอีสานบ้านเฮาหรือว่าคนไทยเนาะพี่น้อง ปกติทุกปีก็ได้กลับไทยอยู่ค่ะแต่ว่าบางปีก็ กลับโทมสงกรานต์ทุกปีบางปีก็บ่ได้โทมแต่กลับไทยทุกปีค่ะพี่น้องปีนี้บ่ได้กลับ ก็เลย มาสวัสดีพี่น้อง ทาง ช่อง YouTube นี่แหละค่ะก็เลย นุ่งเสื้อแต่งตัวให้มันเข้าบรรยากาศจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อัน อยู่บ้านเฮามันอากาศร้อนอยู่พี่บัดโอ้ยมื้อนี้ หิมะตกพี่น้อง ผักหญ้าข้อยปลูกไว้ที่ข้อยลงคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งแหม มันสิเป็นจั่งใด จักหน่อยเว้าแล้วแล้วนี่ข้อยสิพาหมู่เจ้าออกไปเบิ่งผักเฮาปลูกกันไว้ แต่ว่า มื้อนี้เนี่ยคิดฮอดบรรยากาศอยู่บ้านเฮาเนาะคันเฮา ก็บ่รู้ล่ะจ้าปีนี้ว่าเขาเจ้าสิเล่นคือทุกๆปีบ่แต่ปีกายนี่ก็บ่ได้เล่นสงกรานต์กันเนาะก็โควิดปีนี้ ก็โทรไปบ้านมื้อเช้านี้ ลูกไผว่า เงียบแม่เงียบ โควิดว่าซั่นคนอยู่บ้านข่อยอำเภอข่อยนั่นก็มีคนติดว่าซั่น แต่ว่ายังไงสงกรานต์มันก็คิดฮอดบ้านคือเก่าเนาะหงอยเหงา ก็เลยสิมาพาพี่พาน้อง เฮ็ดบรรยากาศ แม่นเฮามาอยู่ไกลต่างแดนไกลปานใดเฮาก็บ่ลืมบ้านลืมซองเฮาเนาะพี่น้องมาทำบรรยากาศ ให้มัน คือสงกรานต์จักหน่อย <laughs> มิดซิลีอยู่นี่ก็ได้ลูกหลับบ่ทันได้ตื่นจักคนค่ะ อัน แดดออกได้บาดนี่เมื่อเช้าบัดฝนอันสโนว์บัดนี้แดดออกก็แสงก็สิ ภาพก็อาจสิบ่ชัดหรือว่าสิเหลี่ยมไปเนาะพี่น้องก็ขออภัยไว้เด้อค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิ เอาพระลงสรงน้ำพระ สรงน้ำพ่อแม่ล่ะเนาะ เฮากลับบ่ได้ เฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาก็มีลูกเพิ่นอยู่ในบ้าน เฮาก็เอามาไหว้มากราบมาสรงน้ำเพิ่น ถามว่ากราบไหว้ซุมื้อเลยบ่ คุณพ่อคุณแม่ คุณพระคุณเจ้าเนาะพี่น้อง เฮาก็มีไว้ในใจ กราบไหว้ระลึกถึง บ่ว่าสิเฮ็ดหยัง บ่ว่าสิไปไสมาไส เฮาก็ระลึกถึงกราบไหว้คุณพ่อคุณแม่ไว้ตลอดทุกชั่วยามนั่นล่ะเนาะ แต่ว่าบรรยากาศมันก็สิบ่ได้คืออยู่บ้านเฮาล่ะพี่น้อง มันบ่ส่ำเฮากลับไปแล้วเฮาได้กอด เฮาได้เว้า ได้นั่งกินข้าวกินน้ำ เว้านัวหัวม่วนนำกัน นำพี่นำน้องเนาะ ได้พากันไปเที่ยว ไปหั้นไปนี่ ไป โอ้ย ไปสาปลา พี่น้องมาโฮมกันหลายๆ กินข้าวป่าสาปลากันจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็บรรยากาศมันก็แตกต่างไปคนละอย่างเนาะค่ะ แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็ยังดีกว่าเก่า เพราะว่าเทคโนโลยีมันดีขึ้น สมัยข้อยมาแต่กี้นะ 21 ปีที่แล้วนะพี่น้อง เขียนจดหมายเป็นเดือน 2 เดือนก็บ่ฮอดแม่เด้ อันเบิดบ้านข้อยนะมีโทรศัพท์เครื่องเดียว มีแต่เฮือนผู้ใหญ่บ้าน โทรไปจั่งซี้ก็ต้องรอคิว ต้องไปเอิ้นกัน โอ้ย ยุ่งยากค่ะ ทุกมื้อนี้กด Messenger บ่ เขาเจ้าว่า อันเว้ากัน หาลางเทื่อเฮาก็เห็นหน้าเห็นตา ได้เว้าได้เห็นว่ายายอยู่จั่งใด กินจั่งใด ก็ได้เว้าหากันทุกมื้อ แต่มันก็ไม่หายความคิดถึงหรอกค่ะ มันก็บ่ห่างหายดอกความคิดถึง ว่าบ่ส่ำเฮาได้ไปสัมผัสน่ะเนาะ เว้าไปโดนแล้วพี่น้องสิเบื่อ ป่ะ ข้อยสิพาหมู่เจ้าออกไปเบิ่งอันผักเฮาปลูกไว้เด้อบาดนี้เด้อ มันสิเป็นจั่งใด มันสิตายหรือมันสิยัง อุตส่าห์เว้าไว้ว่ามาลุ้นกันเด้อ เฮาสิได้กินบ่ <laughs> ปะปะ ไปเบิ่งผักข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ มา ไปเบิ่งกัน โอ้ย ตาย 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 พี่น้อง ผักข้อยปลูกไว้ ที่เฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งแหม โอ้ย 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 บ่รอดดอกข้อยว่า หิมะปกตกลงเต็มเบิดแล้ว ตาย ตาย เบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิตกเบิดมื้อละข้อยว่า โอ้ยเนาะ ตาหน่ายหลาย อันดอกไม้ ผักหอมข่อยเด้นี่ ต้นผักบัวบ้านเฮาแหม ดอกไม้ข่อย โอ้ย ผักสลอกสลัดข่อย พี่น้องเอ้ย คิดว่าถ้าจำบ่ผิดมาอยู่นี่21 ปี หิมะบ่ลงช่วงเมษาได้พี่น้องแหน่ดอกทิวหลอกทิวลิปข่อย โอ้ยเนาะเอาบรรยากาศ อยู่บ้านเฮากะสิฮ้อนเนาะอยู่เมืองไทย อันกะสิพากันเล่นสงกรานต์บ่เนาะโควิด ได้ข่าวว่า เมืองไทยก็กำลังระบาดอีก ก็รักษา ทุกคนก็ให้ดูแลรักษาร่างกายเด้อจ้ะ อยู่นี่ก็ยังระบาดคือกันนั่นล่ะ